วันนี้เราไม่แนะนำร้านเติมเกม ร้าน Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมที่สะดวกรวดเร็ว เติมเองได้โดยไม่ต้องรอคิว และที่สำคัญ ราคาถูกและปลอดภัย ต้องที่นี่ร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ด้วยนะ จะได้ตัดคลิปลงให้พี่ๆเนาะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TaamJai Channel นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Ragnarok Idle Adventure นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชากันอ่ะจำนวน Artifact หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ ไป เราเริ่มเลยครับ เรามาดูความเกลือกันนะ ว่าจะเกลือขนาดไหน ไปครับ ครั้งแรก เห็นปะไม่มีทองเลยนะ แล้วมันมีอัพดาวด้วยนะ เปิดมาไม่ใช่ว่าจะจะจะใช้ได้เลยนะ ถ้วยเนี่ย คือถ้าเกิดเป็นสี่ดาวห้าดาวเงี้ยครับ มันก็ต้องอัพทองด้วย อัพเปิดใช้ดาวนะครับ ไปเดี๋ยวเรารอได้ได้ห้าดาวมาสักอันก่อน เดี๋ยวผมจะผมจะทำให้ดู อุ้ย อะไรอะระดับดาวสูงสุดสามดาว คือมันทองจริงนะครับ แต่ว่ามันแค่สามดาวทุกคน คือเราต้องใช้ห้าดาวจ้ะ อุ้ย มารัวจัด แต่มันสามดาวไง แต่ว่าสมมติเรามีห้าดาวใช่ไหม เราต้องหาหนึ่ง สอง สาม สี่ดาวมายัดรูด้วยนะครับ ห้าดาวมายัดรูด้วยนะครับ ก็แล้วแถมต้องตรงอาชีพ ต้องตรงอาชีพตัวเองนะครับ แต่ข้อดี ข้อดีมันคืออะไร ข้อดีของมันคือ ถ้ามันห้าดาวแล้วอะมันสลับอาชีพได้ครับ นี่หนึ่งดาว โห หนึ่งดาวก็ยังดีครับ เพราะเราต้องใช้สีทองล้วนนะ สีอื่นไม่ได้ใช้นะครับ นี่ของวิสาทไปครับ อุ้ย วิสาทซ้ำแล้ว แต่ก็คือดูดิ วิทยากยากของมันคือต้องหาหนึ่งดาวหนึ่งสองอัน สองดาวสองอัน สามดาวสามอัน สี่ดาวสี่สองอัน ห้าดาวสองอันครับ ให้ตรงอาชีพเนาะ แต่มันสลับอาชีพได้นะ จ่ายจ่ายพัน จี พี เพราะฉะนั้นก็น่าจะเหนื่อยนะนะผมว่าน่าจะจุกเลยเนี่ยเนี้ยนี่คือ artifact นะครับ อันนี้น่าจะเป็นของโจรอีกแล้ว ยังไม่เห็นห้าดาวโผล่มาสักอันเลยนะ อันนี้เป็นของอะไรเนี่ย ของ Knight เราเล่นไม่มีตรงอาชีพเราเลย แต่หลายอันนี้ Priest ที่แบบหลายๆดาวนะทุกคน เฮ้ย อันนี้อะไรของใหม่เหรอ อันนี้ของ Hunter มันไม่เหมือนธนูเลยอะดูกระชาไปอย่างรวดเร็วนะครับ เค็มบี้โคตรเค็มเลยพี่โอโต โคตรเค็มอ่ะ คือเกมนี้การันตี เฮ้ยแต่มันเค็มไม่เท่าสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงเค็มจัด เค็มจัดๆเลยสัตว์เลี้ยงอ่ะเอ้ยมันออกบ่อยนะ แต่มันไม่ออกห้าดาวไง สี่ดาวห้าดาวไม่เห็นเลยไง อย่าบอกนะว่าต้องรอการันตีอ่ะสองร้อยห้าสิบนะ เอ็ม วี พี พอดีเลยนี่ เดี๋ยวเราลองไล่ไล่ไปเดี๋ยวก็น่าจะการันตีพอดีครับ เค็ม เค็มเรื่อยๆ อันนี้ของอะไรอะสมุดของเสกนะครับไปเราจะได้ดูว่าการันตีแล้วมีอะไรนะครับ ผมก็ไม่เคยไม่เคยเปิดมาเนาะ อ่ะ ดูตรงการันตีครับ เอ็ม วี พี คุณได้ของ Hunter ห้าดาว ต้องดีใจไหม ทุกคน ของ Hunter ห้าดาว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีได้ห้าดาวแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว TaamJai ทำให้ดูนะโอ้ มีให้เลือกสี่ดาวได้เลยโอเค thank you very much จุกรูไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปดู artifact ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ห้าดาวเห็นไหมครับ แล้วมาเลื่อนเลื่อนขั้นยังไงเนี่ยดัดแปลงเหรอ อ๋อไม่ใช่นี่เปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนอาชีพผมรู้แล้วมันเปลี่ยนอาชีพได้ สวัสดีครับพี่ปอมพี่ปอมแปมครับอันนี้คุณเปลี่ยนอาชีพได้ทุกคนแต่ว่าวิธีเปิดดาวพวกนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมเราต้องหาของเอา แล้วมันจะเปิดดาวยังไงล่ะเดี๋ยว ดัดแปลง มันต้องหาของมายัดอันนี้เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ห้าดาวที่ยังไม่สวมใส่ ตัวอย่าง artifact โอ้ทุกคน artifact เดี๋ยวมาดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างตรงนี้คือที่มันปล่อยออกมาแล้ว ที่เราใช้ได้ตอนนี้นะครับ กับอนาคตอีกสี่สิบเอ็ดวัน จะมีของใหม่มา ซึ่งอันนี้ดูเราเทียบนะครับเทียบของพระก่อนของพระ เป็นพวก Holy Sanctuary พวกแบบอ่า Angel Blessing skill คันหนึ่งนะครับพวกเนี้ย แล้วถ้าเราเปลี่ยนรออีกวันหนึ่งไอ้รออีกสี่สิบเอ็ดวันนะครับของพระคืออันไหนคือของพระนะอันนี้ไหม ไม่ใช่ เดี๋ยวเราหาก่อนนะครับเปรียบเทียบนะครับจะได้เปรียบเทียบได้ ของเสก อันนี้ของพระครับก็จะมี skill เพิ่มขึ้นมาให้เราเลือกเห็นไหมครับอยู่ที่เราว่าจะใช้อันไหนเนาะ ซึ่ง artifact พวกนี้นะครับมันจะบังคับ skill นะครับ แปลว่าอะไรแปลว่าเราอะเลือกเล่นไม่ได้ครับ เลือกเล่นไม่ได้คือเลือก skill ที่เราอยากเล่นไม่ได้ต้องเล่นตาม artifact เหมือนบังคับอะครับ แต่ว่ามันจะแรงขึ้นเก่งขึ้นเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวนะของเรามันยังไม่ปลดช่องบวกดาวเหรอ เดี๋ยว TaamJai ขออนุญาต test test ก่อนนะครับ คือ TaamJai ไม่มั่นใจว่ามันมันบวกดาวยังไงนะครับอ๋อเนี่ยกดเปิดใช้ เปลี่ยน artifact อ่ะสมมุติเราติดตั้งไว้ในนี้นะครับธนูเห็นไหมครับ อันนี้เป็นของ hunter นะครับถ้ากดเปิดใช้ เป็นหนึ่งดาวต้องหาไอเนี้ยห้าห้าดาวทองหนึ่งดาวมาให้ได้ก่อนโอ้โหโคตรตึงอ่ะ ไม่ไม่ไม่งงกันใช่ไหมครับ คือคุณมีอ่ะสมมติผมมี hunter คุณจะเปิดหนึ่งดาวคุณต้องหาสีทองหนึ่งดาวมาเปิดครับซึ่งเรายังไม่มีเนาะ มีแต่สามดาวเปิดข้ามก็ไม่ได้ ตึงไหมไปเดี๋ยวเราไปกาชาก่อนนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันตอนหลังเนาะว่าทำยังไงต่ออ่ะเปิดต่อครับ ก็คือเราต้องหาธนูทองห้าดาวไอ้สามดาวมาครับถึงจะใช้ได้เดี๋ยว TaamJai ทำให้ดูนะ แต่ว่ามันเกลือจัดเลยดูทุกคน มันเกลือแบบโอ้โห อ่ะเราได้คาถาพระสามดาว แต่ว่าเรายังไม่มีคาถาพระไอ้ นี่สี่ดาวแต่เป็นของนายอีกแล้ว ไม่มีของพระสี่ดาวเนาะสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับมีปัญหาสาม TaamJai ได้นะครับ วันนี้เราเปิด artifact กันแบบยับยับเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย โรลื่นๆเลยครับพี่โอ้ขอบคุณเน็ตฮ่องกงในวันนี้นะครับโอเคพี่ฮาร์ดเราจะได้ไปกันต่อได้ใช่ไหม เราติดด่านนะตึงไง ตึงไงเฮ้ยทำไมพระออกออกอันนี้พระใช่ไหมพระออกบ่อยมากนะเราอยากได้พระห้าดาวนะครับ เพื่อมาเป็นทรัพยากรให้เราเนาะ แบบเป็นตัวตั้งต้นน่ะ นี่ hunter สองดาวเห็นปะเดี๋ยวเราจะทำได้นะถ้ามี hunter หนึ่งดาวเอ้ยมีคอร์สเมโจเนียสี่ดาว ของมองว่ะ ตามตีต่ำๆห้าสิบรอบกว่าจะผ่านโอ้พี่ฮาร์ด <laughs> เฮ้ยของมันออกได้อยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ออกห้าดาวไงตัวตั้งต้นไม่ออกไง ตัวตั้งต้นไม่ออกไงทุกคน นี่เราสุ่ม หนึ่งพันสองร้อย โลนะครับสำหรับพี่ที่เข้ามาใหม่นะครับ สองพันสองร้อยยี่สิบ โลเอาแบบจุกๆเอาแบบอ้วกกันไปข้างหนึ่งเลยครับ เฮ้ยของ Crusader มาแล้วทุกคน Crusader ไปครับ มีปัญหาสงสัยพิมพ์สอบถามตามใจได้เลยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับทั้งหนึ่งสองร้อยท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์ตามใจด้วยนะเหมือนเดิมตามใจขอแค่แปดสิบไลค์พอครับไม่ได้ขอเยอะเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ ไงก็รบกวนพี่ๆด้วยนะครับมีปัญหาสงสัยสอบถามตามใจได้ตลอดเวลาเลยนะครับตามใจอ่านแชทอยู่นะครับจะพยายามตอบทุกแชทนะครับ แต่ตอนนี้คือเราไม่ได้ห้าดาวเลยนะนอกจากการันตีนะเดี๋ยวคุยกันก่อนอ่ะการันตีแล้วครับเฮ้ยโล่ Crusader ทำไมเป็นโล่ Crusader ล่ะ เราถามว่าอยากได้ไหมไม่อยากได้ไม่มีเลยพี่มีแต่การันตีคือเกมเนี้ยการันตีเกลืออุ้ยเขาจะด่าเราไหมนะเกม เกลือทุกเกมไอ้เกลือทุกทุกไอ้นี่เลยครับอ่ะเปิดใช้ดีแฟกเรายังไม่มีโล่หนึ่งดาวเนาะเดี๋ยวเรารอรอไปก่อนครับ มันเกลือทุกอย่างเลยพี่ผมไม่เคยได้เลยนะไปต่อนะครับเดี๋ยวคลิปยาวเนาะผมว่าคลิปยาวเนี่ยเลยคลิปเนี้ย artifact เนี่ย คือมันเยอะจำนวนมันเยอะช่องเราแม่งเปิดทีแบบบึมบัมบึมบัม คือประเด็นคือแบบ อ้าว artifact ล้นทุก ย่อยโชว์ทุกคนก่อนนะครับมันเต็มครับมันเต็ม อ่ะอ่ะ ย่อยยังไม่หมดอีกเหรอ หมดยัง โอเค กดคลิกขวาน่าจะเลือกย่อยได้มั้งพี่โอเคไม่เป็นไรเราไปต่อก่อนแล้ววันนี้เราเปิดสองหนึ่งพันสองร้อยโลนะครับ แต่ไปก่อนครับเหลือเยอะเลยอะ เหลือเยอะเลยแปดร้อยกว่าครับ มันน่าจะมีเปิดทีละร้อยเนาะ ทุกคน ทำไงถึงจะเปิดสัตว์เลี้ยงได้ครับเดี๋ยวเล่นเล่นด่านไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันจะเปิดได้ครับสวัสดีครับพี่พีที พา พาไอดุงถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไล่กดนะครับตอนนี้เราต้องหาเป้าหมายแล้วนะห้าดาววิสองอันเนี่ย ห้าดาววิสองอัน ห้าดาว พระหนึ่งอันห้าดาว Crusader เราได้แล้วเราไม่เอานะห้าดาว Crusader ไม่เอาเลยนะ คือประเด็นคือมันมันแยกอาชีพทุกคนแต่ว่าข้อดีมันสลับได้ครับคืออะไรสลับได้คืออะไร คุณสามารถสลับของฮันมาเป็นของ อ่ะอันห้าดาวนะครับเป็นของแอดเป็นของ ครูเป็นของทุกอาชีพได้ครับแต่คุณต้องทำให้ได้ห้าดาวก่อนได้ของห้าดาวมาก่อน เพราะฉะนั้น <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นใช่ไหม คือเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำอะไรเพราะฉะนั้นมันจะไอ้นี่ครับมันจะ เปลี่ยนได้ครับได้ห้าดาวไหนไปก็ไม่เป็นไร ดูดิคลิปเราเร่งจัดอะ คลิปเราแบบดุ ดุดัน เราขอแค่ของไส้เราอะมันมายัดได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อ่าเปลี่ยนได้เราไม่ต้องกลัวครับคือเราเรามีอันไหนพร้อมตั้งแต่หนึ่งดาวจนถึงห้าดาวครับหนึ่งดาวหนึ่งชิ้นสองดาวหนึ่งชิ้นสามดาวหนึ่งชิ้นสี่ดาวหนึ่งชิ้นไงครับ แล้วก็ห้าดาวซ้ำหนึ่งอันแล้วก็สุ่มเพื่อจะอัปเกรดได้ตามใจอยากได้วิสาดนะครับเพราะอะไรเพราะมันเป็น damage หลักเราไง เราอยากได้ damage หลักเราไงครับ โอเคมีปัญหาอะไรพิมพ์สอบถามตามใจได้เลยนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจตามใจนะครับไลค์ค่อยๆขึ้นเนาะ เฮ้ยเราลืมปักหมุดเว้ยทุกคน ลืมปักหมุดเดี๋ยวตามใจขอแป๊บนึง ครั้งหน้าเดี๋ยวไปครั้งหน้าการันตีแล้วกัน เดี๋ยวไปครั้งหน้าการันตีเลยห้าดาวไม่ออกเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมไปครั้งหน้าการันตีก่อนผมผมลืมปักหมุดลิงก์เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ทำงานนะ ทำงานทำการ ขอแวะไปปัดปักหมุดลิงก์หน่อยนะครับ ห้าดาวไม่ออกเลยนะครับออกแต่การันตี ก็สนับสนุนตามใจได้นะครับนี่พลังพลังดีๆมาจากร้านนี้เลยครับ พลังดีๆมาจากร้านปักหมุดเลยนะครับ ดาบอะไรดาบโลก ไปต่อครับเรา มีคนมาถามตามใจนะครับตอนนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ตามใจนะขอแค่แปดสิบไลค์นะถามว่าเติมไปเท่าไหร่ใช่เราลืมบอกทุกคนทุกคนครับ เรามีอะไรจะมาให้ดู บูดบูดเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวไปเบี้ยวมาครับ เนื่องจากเมื่อวานไอ้ stream แล้วมันบูดเบี้ยวเบี้ยวทุกคน อุ้ยเราลืมเราทำคลิปอะไรเราทำคลิปเปิดกาชาอยู่เดี๋ยวช้านะครับบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวอยู่ ทุกคนดูดิ เราเบี้ยวไปเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาไป วี สิบหก เฉยเลยทุกคนไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปยาวนะครับ ไป นะครับดูต่อนะครับ เปิดกาชากันเพลินๆไปครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนตอนท้ายเราจะทำอ่ารวมรวมรวมเปิดขั้นให้ดูนะครับสาธิตให้ดู สวัสดีพี่สมศรีนาฮีด้วยนะครับเปิดให้ดูแล้วนะบุดบุดเบี้ยวเบี้ยวเปิดให้ดูแล้วนะครับ ก็เรามี ร้านดีๆอย่างเพทวินท็อปอัพนะครับเติมถูกสวัสดีครับพี่ชนาพาร์ทโอ้โหคิดถึงมากเลยไม่เห็นเจอกันนานเอ้ยพระสี่ดาวตอนนี้คือถ้าเกิดได้พระ พระห้าดาวมาคือเราน่าจะทำได้แล้วอะ สวัสดีครับคิดถึงนะครับไม่เจอกันนานเลยตอนนี้ทำใจมาอยู่ใน RO IDLE นะเปิด Artifact นะครับเรารีบนี่คือแบบมันเกลือนะห้าดาวไม่ออกเลยนะครับ คือห้าดาวไม่ออกเลยนะทุกคน ต้องพูดว่าห้าดาวไม่ออกเลยสัก skill ครับไอ้สักอันเลยนะครับ นอกจากการันตีนะครับเห็นดูดูอยู่เห็นเห็นกันชัดเลยนะครับว่ามันไม่ออกเลย ไปครับเดี๋ยวรีบ อ๋อวิธีใช้ สวัสดีครับเวลเจ็ดสิบแปดเซิร์ฟเตือน อ่าห้าดาวคืออย่างนี้ครับพี่เฟดดี้คือเราฐานตั้งต้นเราอะครับยิ่งดาวเยอะยิ่ง skill เยอะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มต่อนะครับ artifact เพราะว่าอีกห้าร้อยครั้งครับผมว่าคลิปโคตรพ่อโคตรโอ้ยโคตรพ่อโคตรยาวเลยครับโคตรโคตรโคตรบิดายาวเลยครับไปเดี๋ยวช้านะครับจะได้ไหนจะผสมอีก ผมสวัสดีครับพี่เสือผมเล่น ผมเล่นวิสาสองครับใช่ วิวิเดี๋ยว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 ขอเปิดให้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งตรงนี้แป๊บหนึ่งครับกาชามันเดี๋ยวมันไม่ไม่ไม่จบไม่สิ้นครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับเดี๋ยวพี่พี่เสือรอแป๊บหนึ่งนะครับพี่ <laughs> ขอไปพูดคำสุไม่สุภาพนะครับ ไปไปไปขอบคุณพี่ฮาที่มาเตือนนะครับเร็วเกินไป artifact ล้นอีกโอ้โห เดี๋ยวตามจะเช็ค อันนี้เช็คชัวร์นะครับตามจะขออนุญาตเช็คชัวร์ กลัว กลัวจะพลาดโอเคเราทิ้งหมดแล้วครับเรารีบไปเปิดต่อนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TaamJai Channel นะครับเราเปิด หนึ่งพันสองร้อย roll นะครับ มาการันตีละ ห้าดาวเป็น อะไรอะ เสกจ้าทุกคนเสก ขอบคุณพี่มงคลกำลังใจดีๆนะครับ ที่เป็น เป็นช่องนะครับอ่า skill up ยี่สิบเอา status ครับไม่ต้อง up เกินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังๆมันจะนี่เองครับมันจะ มันจะได้เลือก up ใช้เฉพาะ skill ที่เราต้องเล่นครับ วิเสกดีกว่าครับวิเสกดีกว่าถ้าเกิดไม่ได้เติมเยอะนะวิวิเยอะมันจะเหนื่อยครับเวลาหาของ แต่ก็แล้วแต่ชอบครับตามใจว่าวิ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 อะครับมันเล่นง่ายกว่า ส่วนเราตามใจนะแต่ถ้าเกิดจะโหดเลยอันนี้พูดอย่างนี้โหดที่สุดคือวิเสกครับแต่ถ้าเกิดวิวิอะ มันขัด skill ได้เยอะครับตัวตามใจชอบอะไรที่มันขัด skill ต้องพูดตรงนี้นะตามใจเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันขัด skill ชอบแบบซีซีเสกก็มีแต่ว่าตามใจชอบวิวิมากกว่าผ่านด่านง่ายครับ พี่ป๊อปคอนอ๋อสวัสดีครับ ก็อย่างที่แนะนำไปนะครับ skill ขั้นสูงต้อง up skill ถึงห้าสิบก่อนไม่ใช่ครับอ่า skill ไม่จำเป็นครับเราเลือกที่ใช้แต่ถ้าเป็น advanced skill ต้อง up ให้ skill ถึงห้าสิบก่อนถูกต้องนะครับตามใจแนะนำว่าใช้ skill ทั่วไปก่อนนะครับ อ่าแล้วรอเรารอเราแบบว่าได้ artifact แล้วเราค่อยกลับไปใช้ skill อ่า advanced ครับ โอเคยินดีครับยินดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TaamJai Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับเราเรา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ roll นะนี่ที่ตามใจกดรัวๆเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาพี่ๆด้วยนะครับแล้วก็คลิปจะยาว หนึ่งพันสองร้อย roll ครับอันนี้จุกๆกันไปเลย artifact ระบบใหม่นะครับ มีปัญหาสงสัยสอบถามได้ทุกคำถามเลยนะครับไม่ต้องกลัวถามซ้ำนะตามใจจะพยายาม อ่านทุกคอมเมนต์นะครับอ่านข้ามไปต้องขออภัยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเน็ตไม่ดีแต่พยายามอ่านย้อนนะครับสวัสดีพี่กิติกรด้วยนะครับเราแจ้งไปแล้วนะ วิสเชสเปิดยังไง สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ มันมีห้าดาวไหมพี่ที่ไม่การันตีผมว่าไม่มีครับ ยังไม่ออกเลยนะทุกคนเป็นพยานนะ ยังไม่ออกเลยนะครับห้าดาวที่ไม่การันตีเราเปิดมาทั้งหมดเก้าร้อยโลแล้วนะ หนึ่งทองม่วงกับหนึ่งอ่าคำถามที่ดีครับขอบคุณพี่เฟดดี้ครับเดี๋ยว คลิป <laughs> คลิปมันจะยาวโอเค ห้าดาวทองไม่การันตีไม่มีจริงพี่ฮาร์ดมาการันตีแล้ว ใช่ครับพี่สัน สิทธกรนะครับมาเรามาดูกันลุ้นกันครับว่าจะได้ของ อะไรอีกแล้วเสกอีกแล้วทุกคนอย่างนี้ผมได้หนึ่งอันแล้ว คือห้าดาวเสกซ้ำใช่ไหม เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นของวิ อ่าแต่เดี๋ยวเรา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 เปิดให้ครบก่อนเดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวผมทำให้คุณดู จะได้เข้าใจกันว่าอ่ะเกมนี้มันทำยังไงนะครับ artifact ทำยังไงไม่ว่าจะสีอะไรใช้วิธีเปิดเหมือนกันนะครับเดี๋ยว TaamJai เร่งก่อนนะ คือแบบ มันไอ้นี่จัดอะมันเยอะจัดอะ ไปครับไปครับ ไปครับ ของพี่เดดดี้คิมนี่เขาทำห้าดาวหมดแล้วนะอ่าช่องพี่เดดดี้คิมไปดูได้ด้วยนะ ก็อย่าลืมนะครับอยากเปิดรัวๆอยากคุ้มค่านะครับไปวินท็อปอัพนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็มีถ้าดูไลฟ์สดก็กดตรงปักหมุดได้เลยนะครับเป็นไงขายของตลอดเวลาร้านเขาบอก ชอบใจเลย ไปครับตอนนี้คือเดี๋ยวเราจะชัดเจนกันทุกกับทุกคนได้เลยนะว่าการันตีมีไม่มีอ่ะไอ้การันตีห้าดาวมุห้าดาวทองออกไหมไม่หรือไม่ออกอ่ะ คือ หนึ่งพันสองร้อยโลอ่ะคือเราคงไม่ดวงซวยเกินไปปะว่าจะแบบถ้ามันมีจริง ถ้ามันมีจริงถึงจะออกอะไรเงี้ยนี่สี่ดาวออกนะสี่ดาวออกนะทุกคน อย่าไปอย่าไปบูบี้เขานะสี่ดาวเขาออกนะครับสี่ดาวเขาออกแต่ห้าดาวเราไม่เห็นนะ อันนี้คือเราเป็นจะเป็นพยานให้กันนะครับว่าเกมอ่ะมันเป็นแบบทรงไหนเนาะ พี จี เอ็ม ถ้าแอบดูอยู่นะครับ พี จี เอ็ม ก็ทำอย่าให้คนเขาแบบเอ่อ ใส่เขาเรียกว่า สาดสีเผาพริกเผาเกลือเลยครับอ้าวเต็มนะครับ artifact เต็ม ย่อยครับไปครับ เราไปกันต่อนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ โลนะครับวันนี้สวัสดีพี่ๆทั้งสองร้อยท่านด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดวันนี้เรา เริ่มแบบคนเริ่มเยอะตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับไปเราไปต่อนะครับวันนี้เราเปิด กาชาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ โลนะครับ ก็ตอนนี้ก็เร่งอยู่นะครับให้ครบแล้วเราจะมาดูระบบ artifact ไปด้วยกันนะครับเรียนรู้ด้วยกันครับ ถ้าไม่อัพดาวก็ไม่ไม่ขึ้นไงครับไม่มีผลอะไรเลยเหมือนได้ของเหมือนกับเราใส่กางเกงในเปล่าอะพี่เหมือนไม่ได้ใส่เสื้อผ้า คือเหมือนกับว่ามัน มันบังคับให้เราแบบเปิดซ้ำอะอ่ะการันตีคราวนี้วิสาดมาแล้วทุกคน ของวิสาดมาแล้วไปนะครับ อันนี้คือแปลว่าต้องการันตีเท่านั้นเลยนะตอนนี้ เราเปิดมาแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย โลนะ เพื่อนๆมีปัญหาสงสัยสอบถามได้เลยนะครับเรื่องอื่นก็ได้ทุกเรื่องเลยนะครับมีปัญหาอะไรเดี๋ยวTaamJaiพยายามตอบให้นะครับเพราะว่าจะได้ เขาเรียกว่าอะไรเล่นเกมสนุกนะครับไม่หลงทางแต่คือTaamJaiจะบอกว่ามันมันมันโหดจริงนะเนี้ย โหดแบบ โหดแบบไม่ใช่โหดแบบธรรมดานะ ไม่มีออกจริงๆนะครับห้าดาว ไม่ออกนะครับห้าดาวอ่ะทุกคนเห็นเหมือนกันTaamJaiเนาะ ห้าดาวไม่ออกที่ไม่การันตีนะครับ ต้องพูดแบบนี้ สวัสดีครับพี่ภาคภูมิเดี๋ยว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 เปิดครบแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเปิดครบแป๊บหนึ่งตามใจเร่งอยู่ผมว่าคลิปนี้โคตรยาวเลยแบบมันจำนวนมันเยอะ ตัวหลักเรื่องรับดาบมาถือว่าพลาดไหมครับกดเปลี่ยนอาชีพได้ครับพี่กิติกรแต่ว่าใช้เงินหน่อยนะมันต้องสะสม จี พี มาเปลี่ยน ก็เล่นได้ครับแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยนึงเพราะถ้าเราสายฟรีหรือสายเติมน้อยครับจะเหนื่อยนิดนึง โอเค มันมีแพ็คดงแพ็คเด้งไหมตอนนี้เราขาดการันตีอีก เท่าไหร่เอ่ยช่วยดูหน่อยครับหนึ่งร้อยนะหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสามถ้าเกิดสมมุติ รีบงานรีบ ทีนี้เรามีตรงนี้อยู่ครับผมแอบดูไว้อยู่ ซื้อสองอัน ไป ตอนนี้จำนวนโลเราเพิ่มขึ้นนะครับ กลายเป็น กลายเป็นอะไรวะพี่ ตอนแรกเราหนึ่งพันสองร้อยโลป่ะผมขออนุญาตบวกเลขนะครับ หนึ่งพัน เฮ้ยพี่มันมันไม่ใช่แล้วว่ะหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบบวกกับอีก หนึ่งร้อย หนึ่งสามสองศูนย์โลนะครับหนึ่งสามสองศูนย์โลไปรีบกดกดให้ครบก่อนนะครับเราจะไม่กดหมดนะเราจะกดแค่การันตีนะครับ ไป เป็นแบบจะได้แบบทุกคนจะได้เห็นกันภาพกันเนาะ ช่องนี้จะเป็นช่องทำตัวอย่างให้ดูนะครับว่าอันไหนควรไปไม่ควรไปแล้วก็สายฟรีเล่นยังไงก็คือต้องสอบถามนะครับ อ่าคลิปแรกรายแรกเราเราฟรีไปแล้วเนาะแล้วผมก็แปลงร่างบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวไปเนาะมันก็กลายเป็นไอ้มดแดงเฉยเลย ไปครับเดี๋ยวเราเร่งเร่งเอาการันตีนะครับ สวัสดีครับพี่โนบีทีขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ TaamJai Channel นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นกำลังใจดีๆเลยนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันนี่เป็นกำลังใจดีๆให้กับตามใจเลยนะตามใจชอบแบบเล่นไปแล้วก็มีเพื่อนมาพูดคุยไปนะครับ ไปเลยเราจะได้ไปทำนะครับอ่าเอ้ยเออเออเด้งเด้งไปอีกแล้ว มาการันตีแล้วครับ วิอันนี้อะไรอ่ะ Assassin นะครับโอเคตอนนี้เราเปิดไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ โลนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวตามใจขออนุญาตสรุปนะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ โล artifact ที่เราเปิดวันนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ โล artifact ที่เราเปิดวันนี้นะครับ ไม่มีออกห้าดาวครับ ยกเว้นการันตีนะครับ ไม่มีออกห้าดาวยกเว้นการันตีโอเค ก็สามารถเพิ่ม skill ตัวละครได้ที่แจ้งนะครับการอัพดาวก็อย่างที่บอกใช้ตัวมันใช้ตัวมันเองที่ แต่ละเลเวลที่ต่างกันนะครับก็เช่นอัพหนึ่งดาวก็หนึ่งดาวนะครับอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอีกรอบหนึ่งสรุป อยากเปิดอันนี้ก็ต้องใช้หนึ่งดาวด้วยกันเห็นไหมครับอ่าอยากเปิดสองดาวก็ใช้ต้องใช้สองดาวรูปเดียวกันนะครับโอเคเดี๋ยวตามใจขออนุญาตปิดคลิปนะครับพี่ๆทุกท่านอย่าเพิ่งไปนะแค่ปิดคลิปไม่ได้ลงไลน์นะก็ขอบคุณที่ติดตามตามใจ Channel นะครับยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามใจนะครับแล้วก็ลืมฝากร้าน Pay to Win Top Up ด้วยนะครับลิงก์ใต้ข้างล่างเลยนะครับ ก็เป็นการเติมเกมที่ถูกลงนะครับถูกที่สุดณเวลานี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้ตามใจด้วยครับขอบคุณครับ